ก็อยากจะกอดแม่นะพี่ก็อยากจะ ถามว่าแม่ว่ามีครอบครัวใหม่ยังอะพี่ ถ้ายังไม่มีก็อยากจะให้กลับมาหาพ่อพี่กลับมาให้มันเป็นครอบครัวกลับมาอยู่กับน้องกับพี่กับผมแบบเนี้ย คืออยากให้มันครอบครัวที่อบอุ่นกว่านี้อะพี่คือตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ้ยน้องเล็ก
เออ
ไอ้ บ้านเล็ก ใครเป็นเจ้าบ้านวะจำรู้ไหม
บ้านเลขที่เนี่ยนะบ้านเลขที่เนี่ยเป็นบ้านเลขที่ลอย
ก็นั่นน่ะ
มันไม่มี บ้าน มันเป็นบ้านเลขที่ลอยมัน ไม่มีคนอยู่แล้วมันไม่มีบ้านไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
เพิ่งเข้าใจคำว่ามืดแปดด้านก็วันนั้นแหละครับคือคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าจะต้องไปยังไงต่อเพราะว่ากะมาแล้วว่าจะต้องเจอแน่ๆเพราะว่าเป้าหมายมันชัดเจนมาก เจอนะครับแต่ว่า เราจะต้องรับมือกับการเจอแบบไหนเจอแบบแม่ยอมรับน้องปอนหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้ทำใจมาในส่วนนี้เลยจริงๆนะครับ โอ้โหไม่เจอคนก็ว่าแย่แล้วอันนี้ไม่เจอบ้านอีกต่างหาก
แม่เขาชื่ออะไรนะ
เออตามไล่ตาม
ชื่ออ๋อย
มันชื่ออ๋อยอ่ะ
อ๋อยอ๋อคนชื่ออ๋อยคุ้นๆอยู่นะ
เออ ชื่ออ๋อยเนี่ยเฮ้ย
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงที่มาตามหาแม่เขาเนี่ยชื่ออ๋อยใช่ไหม
เป็นลูกผู้ชายมาตามหาแม่
ไม่ใช่เป็นแม่ แม่เขาชื่อแม่ชื่ออ๋อย
แม่ชื่ออ๋อย สุวิการกุดแก้ว
อ๋อแม่เขาอ๋อคนชื่ออ๋อยเคยรู้จักอยู่เออ
ชื่อเล่น
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่นี่แล้ว
เนี่ย
ใจชื้นมาหนึ่งกระเปาะค่ะเพราะว่าพี่เล็กคุ้นชื่อคนชื่ออ๋อยแถมรับปากอีกต่างหากว่าจะไปตามหาให้จะไปดูให้ว่า เป็นใครที่ไหนอะไรยังไง ลุ้นนะคะ
เออได้เบอร์โทรมาแล้ว
ได้เบอร์โทรมาแล้วใช่ไหม
จด จดจดจด
เบอร์อะไร
061
พี่เล็กนี่คนจริงเนาะ ตามจนได้เบอร์มาเลยอ่ะ
ตอนนี้มันไอ้ที่ไอ้อ๋อยมันทำงานที่ไหนอ่ะ304เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอยู่แถวไหนแต่ตอนเนี้ยเห็นทางคนที่ติดต่อเขามาเขาบอกว่าคนเขาอยู่แถวแถวจวนผู้ว่า
เออ
บ้านพักเขาอะนะ
เออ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 เดี๋ยวลองให้เขาโทร
เออเออแต่ไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไรเราก็ไม่ได้รู้หรอก
เอาเดี๋ยวให้
เบอร์เอาเบอร์โทรเนี่ยให้เขาติดต่อแม่เขาเอา
โอเค โอเคโอเค
อ่าโอเคจ้ะ
โอเค
โทรหาพี่อ๋อยแป๊บ ฮัลโหล
เพียง
<laughs>
พอกันเลยเออเพียง
เพียง 061
เพียง
เพียง
เพียง เพียง
สงสัยทำงาน แถวแถวจวนผู้ว่าที่พักเหรอ
ที่พักแก ทำงานแบบ304พัดจิน
จวนผู้ว่าปราจีนเนี่ยแสดงว่าอยู่ในเมืองใช่ไหมครับ
เออ
ชีวิตอีเต้ยอีจันนะเนาะ ไม่เคยจะเจอเคสไหนง่ายๆกับเขาเลยอะ งั้นเราลองไปสอดแนมแถวแถวจวนผู้ว่าดูไหมว่าที่นั่นมีบ้านพักที่ไหนเอ้ยมีบ้านพักแถวไหนแล้วคนที่บ้านพักแถวเนี้ยเขาทำงานกันที่ไหนอะไรเงี้ยเผื่อเราจะรู้แหล่งที่ทำงานเนาะเป็นอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเหรอ
ถ้า 304มันอยู่นี่เลยนะ
ก็ เหรอ
ถ้าปราจีนไม่รู้เขามีครอบครัวหรือเขาไปอยู่ครอบครัวเขาเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าต้อง
มันคืออะไรอ่ะพ่อจวนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็ติดต่อแม่อ๋อยไม่ได้เนาะ อีเต้ยก็เลยตัดสินใจเอาวะ ไปตามหาบ้านพักแม่อ๋อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับแถวแถวจวนผู้ว่า ปราจีนบุรีอะครับที่ผู้ใหญ่แกบอกไว้อะเนาะพี่เล็กแกบอกไว้ เจอไม่เจอค่อยว่ากันอีกทีนึงไปดุมๆหาเอาเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าผู้ใหญ่เขาก็เบรกไว้นิดนึงครับแกบอกว่าก่อนจะไปจวนผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวแกพาไปหาคนคนนึงก่อนชื่อเรือน คนเนี้ยอาจจะรู้จักแม่อ๋อยก็ได้เพราะว่าเหมือนจะเคยอยู่บ้านข้างๆกันอะไรเงี้ย ก็ลองไปถามแกดูไม่เสียหายเนาะ
เมื่อกี้พ่อบอกว่าจะพาไปบ้านใครนะบ้านป้าเรือนอะไรก็ไม่
เออประเรือนเนี่ยสงสัย
แต่เขาอยู่แถวแถวบ้านแต่ทีเนี้ยจะมีคนที่เนี่ยรู้ไหมว่าเขาแบบพักที่ไหนกันแน่ชัวร์ๆหรือทำงานที่ไหนอะไรเงี้ย
ป้าเรือนคือใคร
พ่อบอกอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านเขา
เดี๋ยวผมพาไป
โอเค
ให้ไปถามเผื่อเขาจะ รู้ข้อมูลไงเกิด ปุ๊บเจอที่พักเลยอย่างนี้เลยจบ
เราโอเคงั้นเต้รบกวนพ่อด้วยนะขอบคุณมากครับพ่อ
<laughs> อย่างนี้เลย เจอที่พักแต่เขาไปทำงานอย่างนี้เลย
เออให้รู้ที่พักเขาไง
โอเค
ใส่เสื้อตัวนี้ผมพาไป
สวัสดีนะครับแม่ผมชื่อเต้ยนะแม่ไม่ต้องตกใจหนูจะมาตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันน่ะ มีลูกชายเขาจะตามหาแม่ เขาไม่เจอกันประมาณ18-19 ปีละ แม่เขาอ่ะชื่ออ๋อยเขาบอกเต้ยมานะ ชื่ออ๋อยชื่อจริงชื่อสุวิการกุดแก้ว พ่อผู้ใหญ่ก็เลยพามาถามอันนี้แม่เรือนใช่ไหมครับ ว่ารู้จักคนนี้หรือเปล่าคนนี้อายุประมาณ30ปลายๆ
40อ่ะไม่เกิน 50อ่ะ
30 40 ประมาณนี้อะครับแม่
ลงเวลาลงเลือกตั้งอบตยังมาแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อเวลาเลือกตั้งมาใช่ไหมครับ
อีอ๋อยนะไม่ใช่อีอ้อยนะ
อ๋อยอ๋อยใช่ไหม
อ๋อยพี่น้องคนชื่ออ้อย
อ๋อเขามีพี่น้องแล้วเขามีน้องชายเป็นผู้ชายไหมครับแม่คนเนี้ย
อ๋อ
ไม่มี
แม่เรือนแกก็ดูเหมือนว่าจะตอบได้นะครับแต่ว่า แกก็ ไม่ตรงเป้าไม่ตรงจุดสักทีอ่ะเหมือนกลัวๆเก่งๆอะไรทีมงานอะไรไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะแกกลัวความสวยของหนูหรือเปล่า พอดีตอนนั้นน่ะ ป้าตุ๋มแกเดินผ่านมาพอดีผู้ใหญ่ก็เลยสกัดไว้ป้าตุ๋มป้าตุ๋มถามอะไรหน่อยรู้จักอ๋อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ป้าตุ๋มก็เลยอ๋ออ๋อยแล้วก็เลยมาคุยกันก่อนอย่างเงี้ย
คร
ป้าตุ๋มเหัรอครับ
บ
จ้า
ป้าตุ๋มผมชื่อเต้ยนะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันน่ะมีลูกชายเขาจะตามหาคุณแม่
ใคร
แม่เขาบอกนะว่าชื่ออ๋อย อยู่ปราจีนบุรีชื่อ
อ๋อยลูกเยรูดหรือเปล่า
ก็นั่นแหละอ๋อยนี่แหละ
ชื่อจริงชื่อบอกชื่อจริง
ใช่ไหมสุวิการกุดแก้วอะครับ
เออ
นามสกุลกุดแก้วใช่ไหม
เออใช่ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ไหมแม่รู้จักเขาใช่ไหม
มานั่งเลย
รู้จัก
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
รู้จักแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนั่งนะลูกนั่งนะลูก
ตอนนี้ไอ้อ้อยมันหายไปไหนก็ไม่รู้มันมี
อ้อยหรือ
ผัวไป
อ้อยหรืออ๋อย
ชื่ออ้อยหรืออ๋อย
ไอ้อ๋อยเหรอไอ้อ๋อยก็อยู่กับตาจิตเนี่ยนะเรือน
ก็อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่เขาบอกว่าต้องถามไอ้กุ้งอยู่ในเลสวนอ่ะ
อ้อย อ๋อย ตาจิต กุ้ง ชื่อใครโผล่มาเต็มเลยก็ไม่รู้จ้ะ ใจเย็นๆนะป้าตุ๋มนะ อะไรเงี้ย <laughs> ตามไม่ทันชื่อตัวละครเยอะมาก สถานการณ์ตอนนี้คือชาวบ้านมากันเต็มเลยนะครับผม
ชื่อหลอดอะไรอ่ะ
พี่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไปเนี่ย
<laughs> หาสักทางหนึ่งตอนนี้ยังติดต่อพี่อ๋อยไม่ได้
ไปค่ายทหารน่ะแน่นอนหากมลน่ะคนชื่อกมลน่ะ
เออ
ทีนี้เราจะเข้าค่ายลำบากไง
ต่อหอทหารอยู่อ่ะ
พี่กมลเป็น
เออ
นามสกุลอะไร
ผัวของพี่กุ้ง
นามสกุลอะไร
เออ
พี่กุ้งจะรู้จักพี่อ๋อย
วะตะกมลอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
เออ
ตัดสินใจไปเริ่มต้นที่ค่ายนเรศวรครับเราจะต้องไปตามหาพี่กมล พี่กมลเนี่ย จะเป็นแฟนของพี่กุ้งซึ่งพี่กุ้งจะรู้จักพี่อ๋อย นะ ต้องไปตามสเต็ปนี้แหละถึงจะไปเจอพี่อ๋อยแล้วก็ไปหาพี่อ๋อยว่าเขาพี่อ๋อยเนี่ยจะรู้จัก น้องปอนจะยอมรับน้องปอนหรือเปล่าและที่สำคัญจะใช่แม่ของน้องปอนหรือเปล่านี่แหละ
ยายรู้ไหม
นั่นแหละไปค่ายทหารนั่นแหละ
ต้องถามนะ
แล้วตะกี้พ่อว่าผมต้องไปที่ไหนนะ
ไปดูแหละ
หมู่บ้านพานหินเนี่ย
หมู่บ้านพานหินแล้วผมจะต้องไปเจอใครอะครับ
ชื่อหลอดอ่ะ
หลอด
เดี๋ยวปั๊บ ว่าไงคุณมาโนดเอ๊ะมึงรู้จักตาจิตเขาอยู่ตรงไหน
ไปนั่นมึงขอเบอร์ไอแอลอ่ะ
อ๋อยมันอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์อะเบอร์ตอนเลือกตั้ง
เกาะเคสไหนเกาะเคสบ้านเราหรือเกาะเคส
ถามว่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหม
ปราจีน
เอาเบอร์
อ๋อตรงศาลากลางเหรอ
เอาพายเอาเบอร์อีอ๋อยด้วย
เอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ด้วย
มีเบอร์โทรไอ้อ๋อยไหมล่ะ
เบอร์พี่อ๋อยอะผมได้มาแล้วแต่เขาไม่รับ
นะ
อ๋ออ๋องั้นเบอร์เดียวกันใช่ใช่ใช่เขาก็
เขาไม่รับ ใช่เขาทำงาน
เขาทำงานอยู่ที่ไหน
อ๋อ ตรง
เขาให้เก็บเงินของเขา
ก่อสร้างศาลากลางเหรอ
ชาวบ้านมากันเยอะมากครับวันนั้นลุมกันประมาณ 3-4 คนซึ่ง 3-4 คนเนี่ยก็มีหลายความคิดเห็นมากๆคนนึงบอกให้ไปโน่นคนนึงบอกให้ไปนี่อะไรเงี้ยแต่ก็เก็บข้อมูลนะว่าจะต้องไปหายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าได้ข้อมูลมาเยอะๆก็ไม่เสียหายแล้วก็ลงพื้นที่วิเคราะห์แล้วก็ลงพื้นที่อะไรเงี้ย ตะกี้พี่ปลายสายเขาบอกว่า
เนี่ยหลังจวนผู้ว่าปราจีน
คือที่ทำงานเหรอครับ
หลังจวนว่าจะมี
ที่ทำงานเขา
ที่ทำงานหรือที่พักเหรอ
ก่อสร้างอยู่
ที่ทำงาน
ที่ทำงานใช่ไหม
ครับผม
แถวนั้นคงจะมีที่ก่อสร้างไม่เยอะหรอกมั้งเนาะ
มันไม่อยู่หลังจวนผู้ว่าเลยมีทางเข้าอยู่ซ้ายมือ
เข้า
อ่ะงั้น
ไปไหมงั้นลองไปดู
ดีกว่างั้นเดี๋ยวเรา
ไปนั่นแหละ
น่าจะใช่อ่ะ
แล้วก็เผื่ออีกที่หนึ่งก็คือค่ายทหารนเรศวร
ใช่
ก็คือไปหาพี่กมลพี่กมลเป็นผัวพี่กุ้งพี่กุ้งจะรู้จักพี่อ๋อย
อ๋อนี่เขาไปหาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่
กมลเขาอยู่ตรงนี้ไม่เหรอพี่ตุ๋มไอ้ตรงค่ายหน้าค่ายนี้เลย
เออ ฮะ ก็ค่ายนี้แหละ
เออเราไปถามตรงหน้าค่ายก็ได้ที่มีป้อมทางเข้าอ่ะค่ายทหารอ่ะ
ไปถามว่า
อะไรเขาชื่อกมลนามสกุลอะไรวะจำไม่ได้วะ
กมล พี่กมล
น่าจะมี
เขาปลดเกษียณแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อ
งั้นแสดงว่า60 กว่าแล้วเหรอครับ
ทหารเขาก็คงจะรู้จักกันแหละพวกทหารน่ะ
น่าจะ 60กว่าแล้ว
แค่เบอร์
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปแถวจวนผู้ว่าก่อนดีกว่า
เมียก็ชื่อกุ้งอ่ะ
ลองตรงจวนผู้ว่าครับหลังจวนผู้ว่ามีสถานที่ก่อสร้างอยู่อะ
แล้วก็มีลูกสาวสองคนนะว่างี้
แล้วพี่อ๋อย
ได้ได้
สวัสดีครับ มาหาคนชื่ออ๋อยอ่ะมีป่ะ อ่าดีจ้า
มีคนชื่ออ๋อยทำงานอยู่ที่นี่ไหม พี่สวัสดีครับ มาคุยด้วยกันหน่อยได้ไหม
พี่รบกวนถามแป๊บนึง
มีคนชื่ออ๋อยทำงานอยู่ที่นี่ไหมครับ
อะไรนะครับ
คนชื่ออ๋อย
อ๋อยไม่มีครับ
อ๋อยนะ มีปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ตอนแรกก็กะจะเดินเข้าไปเจอพี่อ๋อยเลยทันทีอะไรเงี้ย แต่พอเข้าไปจริงๆปุ๊บอ้าว อะไรกันครับเนี่ยอะไรเงี้ยไม่เจอ ไม่มีอีกแล้ว
เอ๊ะแล้วที่
พอดีผมจะมาตามมีลูกชายเขาจะตามหาแม่ครับ
อ๋อไม่มีครับอ๋อยไม่มี
อ๋อยไม่มีเลยเหรอ พี่รู้จักชื่อจริงเขาไหม
ไม่รู้จัก
ที่นี่มีผู้หญิงทำงานอยู่ไหมครับ
มีครับ
มีผู้หญิงอายุสักประมาณ40อะครับ30ปลายๆ30 40มีปะ
มีอยู่คนไทย
คนไทยเหรอ
อ่า
มี
มีไหมมีเรียก
ชื่ออ๋อยหรืออ้อยหรืออะไรสักอย่างที่อายุประมาณนี้มาคุยกับผมหน่อยได้ปะ
ผู้หญิง
ไม่เคยรู้จักเขา
ไม่รู้จักเหรอ ผมจะไปคุยกับเขาได้ยังไงอ่ะ
ก็
พอถามไปถามมา ก็มีคนหนึ่งอยู่ในไซต์ก่อสร้างนี้ชื่ออ้อยเอ๊ะก็เลยคิดว่า ชื่อเพี้ยนๆหรือเปล่าอ้อยอ๋อยอ้อยอ๋อยอะไรเงี้ย ก็เลย เรียกมาคุยหน่อยซิ
พี่จ๋าสวัสดีจ้า
พี่สวัสดีครับพี่อ๋อยหรือเปล่า พี่อ๋อยหรือเปล่า
พี่รู้จักคนชื่ออ๋อยหรืออ้อยบ้างไหมอ่ะ อ๋อยอ้อย
ใช่
หรือว่า อ้าวหรือว่าคุณพี่ รู้จักหรือเปล่า
มาลงมาคุยกันก่อนมา พี่เขาทำหน้าแปลกๆน้ำเสียงแปลกๆหน้าตาเลิ่กลั่กแปลกๆอ่ะ เหมือนจะใช่เลยอ่ะ ก็เลยแบบ อ้อนวอนลงมาคุยกันหน่อยอะไรเงี้ยครับ เผื่อจะเป็นแม่ของน้องปอนจริงๆแล้วแบบตกใจกับการมาของทีมงานเนี่ยเสื้อแดงไปกัน 2-3 คนอาจจะตกใจหรือเปล่าหรือว่า มีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเนี่ย เผื่อจะใช่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องตกใจ พี่อ้อยเหรอ อ้อยหรือพี่อ๋อย
ใช่ อ้อย
อ้อยเหรอ
ใช่
คืออย่างนี้นะพี่ ผมมาชื่อเต้ย
ค่ะ
เต้ยนะครับผมมาทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
เคยดูไหมพี่ใน Facebook อ่ะอีเต้ยอีจันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเคยดูเคยดู
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยมีลูกชายเขาส่งเรื่องราวมาที่เพจของเต้ยเขาอายุ19ปี
อ๋อค่ะ
บอกให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย
อ่าฮะ
ครับผมแม่เขาก็ให้หลักฐานใบเกิดอะไรมาเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ อ่าฮะแต่ไม่ใช่พี่แน่นอน
รัด อีเต้ยหน้าแตกจ้ะ ก็คือ เขาปฏิเสธใส่หน้ามาเลยแต่ก็พยายามเก็บทรงไงเพราะว่าเซนส์มันมีในใจ ใช่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบเก็บทรงแล้วคุยต่อ ใช่หรือเปล่าพี่
<laughs>
แล้วลูกชายเขาบอกว่าแม่เขาอะชื่อสุวิการผูกแก้ว
อ๋อต้องไปหาที่อื่นแล้วเพราะว่าพี่อ่ะ ไม่ใช่พี่ชื่อน้ำอ้อย
อ๋อ
อ่าฮะ
น้ำอ้อยเหรอ
จ้า
พี่ชื่อจริงชื่ออะไร
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยเลยเหรอ
ใช่ตามบัตรประชาชนเลยจ้ะ
ไม่ใช่จริงๆเหรอ แปลกๆนะ
ก่อสร้างอะมันมีอีกไหมเพราะเขาบอกว่า แม่เขาน่าจะทำงานก่อสร้างอยู่หลังจวนผู้ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย พอจะมีจุดไหนอีกไหม
ก็ มันมีอยู่จุดนี้อะนะแล้วก็ ไม่น่าจะมีแล้วนะตอนที่ตึก ก็มีแถวๆเนี้ยต้องหาดูอะแต่ว่าส่วนมาก ที่เป็นคนไทยอ่ะจะไม่ค่อยมี
พี่ไม่ใช่จริงๆเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> พี่ชื่อน้ำอ้อย น้ำอ้อยตามบัตรประชาชนเลยจ้ะ
หรอ
อ่าฮะ
โอเค แล้วที่นี่ไม่มีผู้หญิงชื่ออ๋อยอีกแล้ว
โอเค
ก็ไม่รู้ว่า อ๋อยนี่ไม่ค่อยมีนะ
หรอ
อือฮะ
ทำไงดีวะแล้วไปตามหาที่ไหนอะ
ลองโทรเบอร์
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากนะพี่นะ
ขอบคุณนะขอโทษด้วยนะพี่ที่รบกวนขอโทษนะครับ
จ้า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  จ้า
ไม่ใช่ไม่มีว่ะ ก็เกือบ ทำไมจะมาเกือบเอาที่นี่ล่ะเนาะ ไม่ใช่จริงๆหรือเปล่า
ไม่ใช่จริงๆ ที่ชื่อน้ำอ้อยตามบัตรประชาชนจ้ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละ ไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าเค้นต่อไปเดี๋ยวจะโดนด่าใส่หน้าอะไรก็เลยตัดสินใจอ่ะพอก็ได้ ถอย ดีกว่า ไม่เอา ดีกว่า พี่เต้ยนะครับพี่
ครับ
เต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะ
อ๋อครับ
ครับแล้วมีลูกชายเขาส่งเรื่องมาให้เต้ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเต้ยไปเช็คกับชาวบ้านมาอะไรเงี้ยครับผมเขาก็บอกว่าแม่เขาว่าชื่ออ๋อย
อืม ชื่ออ๋อย
แล้วก็ทำงานแบบก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างทาสีแล้วก็อยู่แถวแถวศาลากลางอะไรเงี้ยผมก็มาตามอ้าวแถวนี้มีก่อสร้างพอดีก็เลยแวะเข้ามาสอบถามข้อมูลดู
อ๋อ อืม ครับ ครับ
เขาบอกว่าแม่เขาว่าชื่ออ๋อยสุวิการผุดแก้ว
อืม
เป็นคนไทยเนี่ยแหละพี่
ที่นี่
เป็นคนไทย
อายุประมาณ 40 30กว่า40
มีไหม
ชื่ออ๋อยไม่มี